สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแนนอีกครั้งแล้วนะคะ แนนนะคะฟอร์ดรัชดาค่ะ วันนี้นะคะแนนจะมารีวิวรถรุ่นที่ขายดีนะคะ แล้วก็เป็นรถกระบะแคปยกสูงที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนะคะ แต่ออปชันนะคะก็มากด้วยนะคะ แล้วก็ชุดตกแต่งนะคะก็มากเช่นเดียวกันค่ะ คันนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถกระบะแคปยกสูงที่ราคาถูกที่สุดในท้องตลาดนะคะ แล้วก็ออปชันเนี่ยได้มาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เต็มพิกัดเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะสำหรับลูกค้าทั่วประเทศนะคะแนนนะคะมีระบบรับจองออนไลน์นะคะ แล้วก็ระบบจัดไฟแนนซ์นะคะ ถึงหน้าบ้านนะคะแล้วก็ยังจะส่งมอบรถนะคะ ให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้านะคะมั่นใจนะคะแล้วก็ปลอดภัยนะคะ 100% เลยนะคะ สามารถย้อนกลับไปดูคลิปของแนนได้นะคะ ที่ฟอร์ดรัชดานะคะ เป็นภาษาไทยในช่องทาง YouTube ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งให้แนนด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่แนนจะลงนะคะ แล้วก็การส่งมอบรถนะคะ ในแต่ละจังหวัดที่แนนจะไปนะคะ แล้วก็การตกแต่งรถสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดอุปกรณ์ตกแต่งกันเลยนะคะ ว่าคันนี้มีแต่งอะไรบ้างค่ะสำหรับอย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เรียกว่าเป็นทรงฟิตนะคะ ซึ่งจะเป็นรูปแรดนะคะ แล้วก็เต็มฝากระโปรงแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากจะได้เป็นรูปแรดนะคะ รูปกระทิงนะคะ หรือว่าเป็นรูปมามัสแตงนะคะ เลือกได้ค่ะ สีก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ อยากได้เป็นสีดำสีขาว สีบรอนซ์เงิน สีแดงเลือกได้หมดเลยนะคะ แล้วสกู๊ปนะคะก็จะเป็นสี two-tone นะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ สลับกับสีดำเงาตัวรถค่ะ มาพร้อมกับด้านหน้านะคะ คันนี้แต่งเป็นชุด F150 นะคะ ซึ่ง F150 นะคะ แบบนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้าแบบหนานะคะ พร้อมกับไฟ Daylight 3 ดวงแบบนี้นะคะ เป็นไฟแบบใหม่นะคะ เป็นแบบยาวนะคะ ลูกค้าเลือก FORD นะคะ เป็นสีดำนะคะ แบบนี้เลยค่ะ แล้วแนนก็เปลี่ยนนะคะ ด้านล่างนะคะ แผงด้านล่างนะคะ ซึ่งเป็นกันชนหน้านะคะ เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะคะ ของเดิมก็คืนให้ด้วยค่ะ signature ของ F150 นะคะ ก็คือเป็นไฟตัว C แบบนี้ค่ะ มาพร้อมกับที่เราเห็นชัดๆเลยนะคะ จะเป็นไฟมัสแตงนะคะ ซึ่งจะเป็นไฟมัสแตงแบบเต็มรูปแบบนะคะ มาพร้อมกับตัว ตาไฟนะคะ เป็นบลูอายนะคะ แล้วไฟมัสแตงนะคะ ก็จะมาพร้อมกับสเต็ปไฟเลี้ยววิ่งนะคะ แล้วก็มีไฟคีบฉลาม 3 คีบนะคะ แล้วก็เป็นไฟ daylight นะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสตาร์ทรถนะคะ ปกติแสงไฟจะเปลี่ยนเป็นสีขาวนะคะ แต่ถ้าลูกค้าเปิดไฟเลี้ยวนะคะ แสงไฟก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือเป็นไฟมัสแตงนะคะ เป็นแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะ พร้อมกับชุดครอบไฟหน้าให้แบบนี้ด้วยค่ะ คันนี้ต้องบอกว่าแต่งจัดเต็มจริงๆนะคะ เพราะว่า ชุดนะคะ ก็ได้เป็นชุดพรีเมียมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันเลยค่ะว่าจะพรีเมียมขนาดไหนค่ะ ด้านข้างนะคะก็มาพร้อมกับซุ้มล้อนะคะ ตรงรุ่นของ F150 เลยนะคะ แล้วก็จะมีหมุดด้วยนะคะ แต่ที่ไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นแม็กนะคะ ลายดอกไม้แบบนี้นะคะ แล้วก็ยางนะคะ ต้องบอกว่ายางนะคะสำคัญมากๆเลย ยางจะเป็นยาง BF Goodrich นะคะ ซึ่งจะเป็นยาง all terrain นะคะ จะขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ ซีรีส์ยางคันนี้นะคะ จะอยู่ที่ 265/70 R16 นะคะ อันนี้เป็นแค่ขอบ 16 นะคะ แต่ว่าใหญ่แล้วก็เต็มซุ้มล้อมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังขับขี่ได้ดีกับทุกสภาพผิวด้วยค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นยาง BF Goodrich นะคะ แล้วก็เป็นแม็กลายดอกไม้ค่ะ เท่มากๆเลยนะคะ ส่วนต่อไปนะคะ ด้านข้างนะคะ ก็จะประกอบด้วยลายกราฟิกนะคะ ลูกค้านะคะคันนี้เลือกเป็นลายกราฟิกแบบเล็กๆนะคะ ก็คือว่าไม่เยอะมากนะคะ แล้วก็ เรียกได้ว่าเป็นแบบเรียบหรูนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่อยากจะได้เป็นลายกราฟิกที่แบบว่าเต็มรูปแบบนะคะแนนก็จะมีให้นะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้เป็นชื่อนะคะ หรือว่านามสกุลนะคะ หรือว่าอยากได้เป็นชื่อร้านนะคะ มีให้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะก็จะมีด้วย มีกันสาดนะคะ 4 ชิ้นนะคะราวหลังคาทรง Wildtrak นะคะ เบ้ารองมือด้วยนะคะ แล้วก็ฟิล์มนะคะแนนติดให้เป็นฟิล์มเซรามิกเกรดพรีเมียมให้ทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันเลยค่ะ ขออนุญาตเปิดรถนะคะ ส่วนภายในนะคะนั้นก็ทำให้เป็นเบาะหนังนะคะ สีดำด้ายแดงเดินตะเข็บคู่นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะคือเราจะเย็บขึ้นรูปมาใหม่เลยนะคะ จะไม่มีกลิ่นกาวเลยนะคะ ด้านล่างนะคะ ก็จะปูพรมกระดุมให้รอบคันนะคะ พร้อมด้วยสครับเพจชายบันไดกันรอยนะคะ ส่วนเกียร์นะคะคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ แล้วก็แนนยังหน้าจอนะคะคันนี้นะคะจะเป็นหน้าจอ capacitive นะคะของ Ford แท้นะคะ ตัวนี้เนี่ยหน้าจอนะคะ ถ้าสมมติว่าเราเชื่อมต่อ hotspot ถ้าเราเชื่อมต่อเป็นบลูทูธนะคะ ตัวนี้หน้าจอตัวนี้เนี่ยจะโทรไปที่ศูนย์นเรนทรให้เราโดยทันท่วงทีนะคะ เพราะว่าถ้าเราเกิดเหตุปะทะด้านหน้าหรือปะทะด้านหลังนะคะ ถึงขณะที่ถุงลมนิรภัยทำงาน หรือว่าขณะที่ระบบการตัดจ่ายน้ำมันทำงานนะคะ อันนี้เขาก็จะ โทรไปที่ศูนย์นเรนทรให้เรานะคะ แล้วก็แชร์ตำแหน่งพิกัดให้รถเรานะคะทำให้เราเนี่ยปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยแบบ power ไฟฟ้านะคะ พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยค่ะ แล้วก็กระจกมองข้างนะคะ เป็น ปรับไฟฟ้าแล้วนะคะ กระจกประตูนะคะ ก็เป็นปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็เป็นระบบ central lock นะคะ กุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยค่ะ มาพร้อมกับทางด้านหลังนะคะแนนก็จะมาพร้อมกับชุดนะคะ roll bar เหล็ก Outlander นะคะ แบบนี้นะคะก็จะเป็นจุดยึดนะคะ 6 ขานะคะ พร้อมกับมีห่วงนะคะ ไว้ยึดด้วยนะคะ อันนี้เป็น roll bar เหล็กแบบ Outlander นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ4x4 นี้ติดให้เท่ๆนะคะ ส่วน ชุดด้านหลังนะคะก็จะมีชุดครอบไฟท้ายให้แบบนี้นะคะ roll bar เหล็กนะคะแนนก็ใส่ให้นะคะ มีห่วงลากจูงสีแดงแบบนี้นะคะ พร้อมกับตัวเบ้าปลายดาบนะคะแนนก็ใส่ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆคันอีกรอบหนึ่งค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะจะเป็นรุ่นแคปนะคะ XL+ sport นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตรค่ะ มาพร้อมกับแรงม้านะคะ 160 แรงม้านะคะ แล้วก็แรงบิดนะคะอยู่ที่ 385 นิวตันเมตรค่ะ ซึ่งราคาคันนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะคะ แล้วก็ออปชันนะคะ ครบเครื่องเลยจริงๆนะคะ ราคาสำหรับคันนี้นะคะอยู่ที่ 692,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะก็ติดต่อแนนเข้ามาได้ค่ะ อย่าลืมนะคะแนนจะทิ้งเบอร์นะคะ ไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ @fordratchada เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อแนนเข้ามาได้ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe กดติดตามให้แนนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แนนนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้แนนนะคะ แล้วก็จะได้เห็นว่าแนนไปส่งมอบรถที่ไหนนะคะ แล้วก็รถนะคะ เป็นการตกแต่งแบบไหนนะคะ สวยงามแบบไหนนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายสไตล์เลยนะคะสำหรับคลิปนี้แนนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย